ไหนครับต้องไปรอดูผลงานสุดอลังการ
อ้าวใครรัก
อ้าว
อ๋อไม่มี ดูมันไม่ได้
เอ๊ะมันมีปลาไหมมันมีปลาไหมโอ้ย
จิ้งหรีดตาย
มันไม่มีปลาเนาะ มันไม่มีปลา
เราจะไปดูตรงอื่นก่อนเผื่อมันได้ ไป ฟังพูด
<laughs>
เวลามีลิงไหนมีลิงหนักดังปึง
เออคือน้องอะนะ <laughs> ตามินคือกันยามินกับดังปืนคือกัน
ค่อย
ยามินกับรับตากันคือกันนะครับเอื้อย
ไป ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
ระวังมือตกตาเด้
ตะลุย
ระวังด้วยครับ สวัสดีครับผม นี่เรากำลังจะ <coughs> จะพยายามเบ็ดครับพี่น้องครับ นี่บรรยากาศ ทางเขาเถียงนาพ่อจ๋านะครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศนะครับ โอ้ อ้าว
ดูให้ตอนนี้ แต่ว่าเราก็
ทำไมไม่มีคนอยู่
ดูปลาได้เพราะว่าปลาน้องยังอยู่
ทำไมไม่มีคนอยู่
ไม่มีคนอยู่แต่ว่าปลาอยู่นะ
<coughs>
ใส่เกลือก่อน
ใส่กี่หลังนี่
อะไรนะคะ
ใส่กี่หลังครับผม
น่าจะไม่รู้ค่ะ
ถ้าได้ปลาแล้วจะไปทำอะไรครับผม
อยากให้ย่าหอยทำต้มปลาค่ะ
คิดว่าจะได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไหนครับต้องไปรอดูผลงานสุดอลังการ
อ้าวใครรัก
อ้าว
อ๋อไม่มี ดูมันไม่ได้
เอ๊ะมันมีปลาไหมมันมีปลาไหมโอ้ย
จิ้งหรีดตาย
มันไม่มีปลาเนาะ มันไม่มีปลา
เราจะไปดูตรงอื่นก่อนเผื่อมันได้ ไป ฟังพูด
<laughs>
เวลามีลิงไหนมีลิงหนักดังปึง
เออคือน้องอะนะ <laughs> ตามินคือกันยามินกับดังปืนคือกัน ยามินกับรับตากันคือกันนะครับเอื้อย
ค่อย ไป ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
ระวังมือตกสาเด้
ตะลุด
ระวังด้วยครับ มาลุ้นกันหลังที่สอง ว่าจะได้ไหม
ถ้าไม่ได้จะโมโหมาก ไม่นะ
อืม
ดูสิมันกินแล้วมันก็ไม่ติด
มันกินแล้วมันเหลือแต่เบ็ด
เหลือแต่เบ็ดมันต้องเอาเบ็ดไปเก็บอะ มิลินอย่าไปดึงพื้น ปลามันกิน
มันไม่ติดครับ
โอ้ย
มันน่าจะเป็นปลาสลาม
พี่ดูสิอุ้ย ดูสิม
ไหนโอ้
ันกินแค่หัว
มันน่าจะเป็นปลาสลาม
ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ จะไปดู จิ้งหรีด บ้า
มันน่าจะเป็นปลาสลาม
ตายนะอันนี้มันไม่ได้นะคะ
อันนี้ไม่ได้ไหม ได้ไหม
ไม่มีตัวกิน
ยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้ไปดูอีก
ไป
มีเยอะเลย
หลังต่อไป
ทางนู้นไกลมาก
พบกับเซียนอาย
เซียนอายแต่ว่าไม่เซียนแล้วนะคะ ว่าไม่ได้เลย ค่อย เจ้าหอยเวลามันตกสะดุ้ง มีแต่คนบอกว่าเจ้าหอยไม่เอาปลากลับบ้านไปด้วย จิรีดเบิดแล้วเหรอ
จิ้งหรีดไม่มี
จิรีดนี่เป็นเหงื่อเหงื่อเหงื่อ เงี้ย เงี้ย เงี้ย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  เราจะพาไปดูกันนะคะ
ไปดูเหลืออีกประมาณกี่หลังครับ
ประมาณเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าหนูจะไม่ได้แล้วว่าจะได้ไหม
นำทีมเลยเซียนอายแล้วก็เซียนมิลิน
เซียนมิลินกำลัง อยู่นะคะ
เซียนมิลินกำลังงอแง
ระวังเศษแก้วนะหนูเยอะมากเลยนะ อ้าว ยังเธอกับเบิงข้างไง
ระวังเตะได้นะ
ค่อยๆ โอ้ย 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 แล่นเลย แล่นลงไป มา เพื่อนมาเพื่อน
โอ้ ท้องทุ่งกระเขียวเจอจ
โอ้ยดูอาดูสิมันกินแล้วมันก็ไม่ติด
ี
ตอนนี้มันจับมดสี เห็นซากเห็นรอยมันว่ายมาอยู่
มันไม่ติดครับ
ไม่ติดนะคะ
น่าจะเป็นปลาสลาม ไม่สลามก็โลมา
เจอแค่เลยอาหมาจะกัดเราไหมอ่ะ
มันไม่กัดหรอก
ตัวนี้ก็อีกแล้ว
มันไม่ติด
ว่าติดให้หนูเลยนะ ว่าแล้ว ตัวนี้ยังไม่มีตัวมากิน เราก็ว่า อย่าว่าเถอะ แต่ปลาตัวเดียวกลับบ้าน แต่ปลาตัวเดียวไม่ยางกินอยู่นี่
มันไม่ติด โอ้ ท้องทุ่งเขียวขจีนะครับ ไม่ติด
นู่นมีหมองพูด
ยังไงก็ไม่ติด โอ้ นี่ครับ หน้า ข้าวสวยมาก ไม่ติด
หันหลัง ไป รับ
เนี่ยครับ